หยาดทิพย์ชี้แจงหลังถูกโยงเกี่ยวกับอภิรักษ์ผู้บริหารสูงสุด Forex-3D ต้องบอกว่าล่าสุดหยาดทิพย์ ราชปาลเพื่อนสนิทของพิ้งกี้สาวิกาได้ออกมาพูดหมดเปลือกเฉลยความสัมพันธ์แท้จริงอภิรักษ์ผู้บริหารสูงสุด Forex-3D ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนโดยหยาดทิพย์ได้ระบุข้อความว่าจากข่าวต่างๆที่ออกมาหยาดขอความกรุณาอย่านำรูปลูกหรือเขียนถึงลูกของเราลงในช่องข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงคดี Forex-3D และเขียนชี้นำเหมือนเรามีส่วนร่วมเพราะผลนั้นกระทบโดยตรงต่อครอบครัวคอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนค่ะหยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อนที่จะซื้อคอนโดจนวันที่เขาถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวออกมาคอนโดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านนายหน้ามาก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากสามีหยาดไม่รู้ว่าคอนโดที่ซื้อจะมีปัญหาพอเวลาผ่านไปก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่าจะถูกดำเนินคดีและเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงและขอยืนยันว่าคุณเมฆไม่ได้เป็นนอมินีใดๆเลยขอมาชี้แจงตรงพื้นที่นี้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ